สวัสดีครับพบกับ My Sangka ช่วงกระแสบันเทิงกับความเคลื่อนไหวของศิลปินคนดังอีกแล้วครับทุกท่านในวันนี้เป็นวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่คลิปนี้ผมถือโอกาสอวยพรให้กับ FC แฟนคลับและท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ในช่วงวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้ผมขออาราธนาพระรัตนตรัยแก้วสามประการอันประเสริฐสุดของพุทธศาสนิกชนพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระเสื้อเมืองพระทรงเมืองจงปกปักรักษาและคุ้มครองให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงมีแต่ความสุขมีทุกข์ก็หายไปจงมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองในทุกๆเรื่องที่เราตั้งใจทำเรื่องที่ไม่ดีก็ขอให้ดีขึ้นมีแต่คนรักคนชอบขอให้ศัตรูกลับกลายมาเป็นมิตรจงมั่งมีสีสุขทั้งสุขภาพร่างกายและจิตใจขอให้เดินทางขึ้นเหนือร่องใต้จงปลอดภัยทั้งไปและกลับแคล้วคลาดพยันอันตรายใดๆทั้งปวงบุญพ่อบุญแม่รักษาพระคุ้มครองตลอดปีและตลอดไปสาธุรัก My Sangka น้อยๆก็ได้นะครับขอให้รักนานๆในคลิปนี้ผมจะมาอัปเดตการโพสต์ของสาวน้อยคนเก่งจากชานุมานน้องแอ้มชลธิชาว่ามีอะไรเคลื่อนไหวบ้างโดยจะเริ่มจากวันที่ 30 ธันวาคมที่ผ่านมาเมื่อเวลา 17:59 น.เธอได้โพสต์ขอบคุณหลังจากจบงานที่จังหวัดร้อยเอ็ดดังนี้ขอบพระคุณหลวงตานพดลคณะเจ้าภาพคณะครูและพี่น้องชาวอำเภอพนมไพรทุกท่านนะคะที่น้องแอ้มได้มีส่วนร่วมในงานผ้าป่าสามัคคีในครั้งนี้ขอบคุณค่ะนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่ทุกครั้งเธอเสร็จจากการทำงานไม่ว่าจะไปที่ไหนเธอต้องออกมาโพสต์ขอบคุณทุกครั้งยอดเยี่ยมเลยครับสาวน้อยมหัศจรรย์ต่อมาวันนี้วันเสาร์ที่ 31 ธันวาคม 2565 มีอีกหนึ่งโพสต์เวลา 10:59 น.เป็นการโพสต์แจ้งคิวงานของเธอที่จะไปเล่นในวันที่ 1 มกราคม 2566 ปีหน้าดังนี้พรุ่งนี้มาเจอแอ้มได้ที่วัดป่านาเยียตำบลนาเยียอำเภอนาเยียจังหวัดอุบลราชธานีแล้วพอกันค่ะเวลาที่เธอขึ้นเวทีคือ 14 นาฬิกา FC แฟนคลับที่อยู่บริเวณตำบลนาเยียอำเภอนาเยียจังหวัดอุบลราชธานีไปต้อนรับวันขึ้นปีใหม่กับเธอได้เลยนะครับไปกันเยอะๆไปฟังเสียงเพราะๆมีเสน่ห์เพื่อปีใหม่นี้จะมีอะไรดีขึ้นสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ไว้พบกันใหม่ในคลิปอัปเดตต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากแอ้มชลธิชาและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับ My Sangka ด้วยนะครับขอบคุณครับ